อยู่กับช่องหน้าตา Channel
อ้าว
อันนี้น้าตังไม่ได้ถ่ายนะคะเพราะน้าตังนอนหลับค่ะ
<laughs> ตังอยู่ไหนคะ อยู่ไหนคะ
จะนับได้แล้วจ้า
อันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะ
เป็นซ่อนแอบ
วันนี้เรามาห้องนะคะ เรามาห้องอยู่ตลาดนะคะ
และซ่อนแอบ
เราจะเล่นซ่อนแอบกัน เย้ตังเล่นซ่อนนะ เล่นยังบ่ ตังเล่น
เล่น
เล่นยัง
โอเค
แอบ
ไอ้นะยิงชุบยิงเข้าไป
เอา เดี๋ยวมานี่มานี่มาตรงนี้ มาข้างหน้ามาข้างหน้าตรงนี้ อ้าว เดี๋ยวใครจะนับก่อน ใครนับก่อน ต้นข้าว ต้นข้าวหรับตานับถึง20ไปตังไปซ่อน
หนึ่ง
ตังไปซ่อน
สอง
เร็ว
สาม
ไปซ่อนไปซ่อน
สี่ ห้า
ซ่อนให้ซ่อนให้นี่
หก
ซ่อนนี่นี่บ่ซ่อน
เจ็ด
เข้าไป
แปด
เข้าไปเข้าไป
เก้า
เข้าไป
10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20
เอาเลยหาเลย หันหัน ผาม่านนี่บ่ผาม่านผาม่าน เสียงเสียงเสียง เอา ยังไม่ได้ไปหาเลยทีนี้นับตังมานับเอาต้องเข้าไปเสียบ
ตังนับ
นับนับต้องกันตังนับนับก่อนนับก่อน รับตานับ
5 9
โอ้ย5 9 10นับไว้แห้งเอานับเสร็จหรือยัง
1 2 5 9 10
เอา10แล้วไป10แล้วไป10แล้วไปหา ทางข้าวสิในตู้ไหมในตู้วะในตู้วะ
ไม่มี
หมามี อันนี้เลยตู้ มีไหม ไม่ใช่ใช่ ได้ล่ะ อ้าว ทีนี้เอาต้องเข้าไปนับตังไปซ่อน
เดี๋ยวจะนับ
นับเอานับตังนับไหมเอา ตังนับไหมเอานับตังนับไหม
อย่าเพิ่ง
เดี๋ยวพี่กินน้ำก่อน เร็วเร็วเร็ว นับ1 ถึง 10สินับ1 ถึง 10กัน
1
เอาเร็วๆไปซ่อนเลย
2
เอาตัวเข้านับแล้วเร็วๆ
3
ตังไป
4
ตังไปซ่อนไปซ่อน
5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 7 7 7 7 18 19 20
มาหาได้ครับ
เอา โป่งมาตา
เอา อย่าออกมาที่ล่ะอาจารย์จะให้ต้นเขาไปหาไป ต้นเขาไปต้นเขาไปซ่อนอ่ะนับตังมานับเร็ว
นับนับนับไป
อ่ะนับตังมานับ แล้วเขาซ่อนมองไม้ในที่ล่ะ อ่ะหนึ่ง สอง
สาม
สี่ ห้าหก เจ็ด
เจ็ด
แปด เก้า ไปเลยไปเลย ใช่ใช่ใช่ เอา แล้วเขาก็เสียงของไม้นะที่ล่ะ อ่ะนับตังไปนับอีกนับตังนับ มาน่ะนับตังเป็นเอา
เดี๋ยวน้องนับเอง
เอานับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
อ่ะตรงนี้บอกอ่ะ
หก เจ็ด แปด เก้า 10
10
11
พอแล้วเอาถึง10พอ อ่ะ หมอดีมดซ่อนแอบเลยเว้ยหมอนี่
ก็ออกมาเร็ว